สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำยำลิ้นฟ้าค่ะ ก่อนอื่น เรา มาย่าง ไอ้ลิ้นฟ้านี้ก่อนค่ะ ให้สุกแล้วก็ไปทำความสะอาด ให้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดค่ะ โอเค โอเคค่ะ พอเราย่างเสร็จมาล้างน้ำให้เรียบร้อย เริ่มเลยค่ะ ที่ดำๆออกให้หมดค่ะ ดำๆออกให้หมด เราต้องใช้น้ำช่วย เพื่อเอาสิ่งที่ดำ ออกไปง่าย เสร็จ วันนี้เราจะยำ แบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เพราะว่า พ่อกินเผ็ดไม่ได้ สะอาดแล้ว อ้าว ชิ้นสุดท้าย ถ้าไม่อยากย่างไฟเราก็นึ่งได้ใช้วิธีนึ่ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ อ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่นึ่งค่ะ มาต้ม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ว่า อุ้ย อุ้ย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  แต่ว่า ใช้วิธีย่างไฟจะหวานกว่า โอเค เสร็จแล้ว โอเค ลำดับต่อไป เครื่องก็มีกะทิ ปลาต้มจะย่างก็ได้ค่ะ อันนี้ใช้ ปลาสลาเยต้ม ปลาสลาเยภาษาไทย ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่แถว บ้านเขาเรียกว่าปลาสลาเย เนื้อปลาจะเนื้อจะเยอะแล้วก็ หวานด้วยค่ะ หอมแดง พริกแล้วก็มะนาว เกลือ วันนี้จะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ โอเค อ๋อ อีกอย่างที่ลืม มะพร้าวคั่วค่ะ เริ่มด้วย พริก2 เม็ดพอ <laughs> ไม่เผ็ด เดี๋ยวพ่อกินไม่ได้ พริก มะพร้าวคั่ว เครื่องปรุงตามใจเลยนะคะ ใครชอบอะไรยังไง จัดเลย จะใส่ผงนัวผงอะไรตามใจชอบ ปลา หมดเลย เนื้อปลากับ กะทิมันหวานแล้วเหตุผลที่ไม่ใส่ น้ำตาล ลำดับต่อไป ตะไคร้ค่ะ แต่เราจะไม่ตำ บางคนก็จะตำก็ได้ค่ะ ตะกี้ลืมบอก โอเค ปึ๊บ ของเยอะไหมเนี่ย ยำผักกูดที่บ้านก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ยำผัก เครื่องปรุงบอกแล้วนะคะว่าใครจะ ใส่อะไรก็ได้ พอดีที่บ้านกินรสไม่ค่อยจัด บีบมะนาว บีบมะนาวลงไป เดี๋ยวชิม ลืมใส่เกลือ ไม่น่าเลยเรา ได้ละ เสร็จแล้ว ยำลิ้นฟ้า ยำ ค่ะ สต่อไป